คลิปนี้เราจะมาคุยกัน หนึ่ง ปีนะฮะ หนึ่ง ปีแล้วนะฮะที่เราใช้ Tesla Model สาม Performance มานะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวผ่านไป หนึ่ง ปีใช้ไป สามหมื่น กว่าโลละ เร็วมากนะฮะ วันนี้จะไม่ได้ไม่ลงลึกเรื่องเฮ้ยช่วงล่างอะไรไงอ่ะไปดูคลิปอื่นเลย คลิปนี้นะฮะเราจะมาบอกว่าชาวบ้านทั่วไปที่ใช้งานเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เราต้องเจอกับเจ้า Tesla ตัวแรกคือการค่า consumption ครับ consumption ในการที่เราใช้งานมาปกติเราใช้รถน้ำมันเนาะก็ผมเนี่ยขับรถออกจากบ้านทุกวันขับในเมืองกรุงเทพเนี่ยส่วนมากค่าน้ำมันเดือนหนึ่งจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน นะแต่ว่าพอหลังจากใช้ Tesla Model สาม ก็ค่าไฟจะผมจับ detect แค่ค่าไฟในส่วนของตัวชาร์จรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นประหยัดมากครับ ต่อมาครับเรื่องของ Software Update ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเขาเลยนะฮะ ผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ครับ การใช้ Tesla เหมือนใช้ iPhone ฮะเท่าที่เราไปนับดูนะฮะ ยี่สิบสาม ครั้ง หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนเขาอัปเดตซอฟต์แวร์ทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง อันนี้ก็เป็นมีมที่เขาบอกว่า Tesla เป็นรถที่ไม่เก่านะครับ ก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆ High Beam Adaptive นู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย เราก็รู้สึกว่ารถเรามันมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆ ให้เราเล่นสนุกๆเพิ่มมากขึ้นนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของว่าทำไมต้องอัปเดตบ่อยขนาดนั้น มันมันมีอะไรผิดพลาดหรอเปล่าครับ ต้องบอกว่ามันเหมือนมือถืออะฮะถ้าเกิดเราไม่มีอะไรอัปเดตเลย มีแฮกเกอร์ที่เขาเจาะระบบได้แล้ว คิดภาพสิครับ ทุกวันนี้บ้านเราเรายังถูกแฮ็กมือถือเพื่อโอนเงินนู่นนี่นั่นเลย แล้วมันไม่มีเหรอครับที่แฮ็กรถแล้วก็ขโมยรถ ผมว่าเดี๋ยวมีแน่นอน เพราะฉะนั้นคือการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้มันหนีแฮกเกอร์หรือหนีปิดรอยโหว่ช่องโหว่ต่างๆ นานาเนี่ยจำเป็นครับ ในมุมมองของพวกผมที่ใช้ gadget หรือสายไอทีเนี่ยเรารู้สึกว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นการรักษาความปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อรถที่เป็น อี วี ต่อมาครับการเปลี่ยนกรองแอร์ครับกรองแอร์จำเป็นต้องเปลี่ยนไหมใช้คำนี้แล้วกันครับ ถ้ามันเริ่มเหม็นเริ่มเหม็นเปรี้ยวเหม็นอับสักหนึ่งอาทิตย์ไม่ใช่เหม็นวันเดียวแล้วเปลี่ยนเลยนะฮะบางทีบางวันเราเอาอาหารหรือเอาของมีกลิ่นอับอะไรเข้าไปในรถอย่างเงี้ยมันก็ไปติดที่กรองบ้าง แต่ถ้าเกิดเหม็นแบบติดต่อกันเป็นหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยควรจะเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกรองเลยนะแต่ซื้อมาเตรียมไว้ละดูตามหน้างานดีกว่าเพราะแกะออกมาแล้วผมขับในกรุงเทพเนี่ยเป็นหลักฝุ่นก็ยังไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกรองแอร์ไปแล้วนะครับแต่ถามว่าตัว Tesla Model สาม นะครับไม่มีตัว HEPA หรือว่าตัวป้องกันสารพิษ ถามว่ากรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแทรกคลิปให้ดูเลยครับกรองได้แน่นอนนะครับผมวัดจากในตัวรถ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นศูนย์เปิดกระจกยื่นออกไปโอ้โห พี เอ็ม สองจุดห้า กระชากรุนแรงมากนะฮะก็อยากจะรีบปิดกระจกณตอนนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามที่ว่าอยู่ในรถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องยางครับทำคลิปไปแล้วอันตอนนั้นเลยก็คือพอใช้งานไปหกเดือนยางหลังหมดฮะเพราะว่าทะลึ่งใช้ sport mode อย่างเดียวเลยครับไม่กลับมา chill mode เลยนะ sport mode ต้องบอกว่าแรงบิดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ torque มันค่อนข้างเยอะพอเราใช้ไปมากๆแล้ว Tesla ไม่ได้เป็นรถขับสี่ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาส่วนมากจะขับเคลื่อนแค่ล้อหลังนะฮะล้อหน้าจะใช้ต่อเมื่อรถสะบัดหรืออะไรช่วยประคองรถอะไรพวกนี้ถึงจะหรือชูดออกตัวอย่างเงี้ยอ่ะเขาจะใช้ขับเคลื่อนล้อหน้ามาช่วยเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักเนาะสลับยางหน้าหลังเป็นประเด็นว่าต้องสลับไหมสลับครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าขับแบบไหนมันถึงจะใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อขับแบบไหนถึงจะใช้ขับเคลื่อนแค่ล้อหลังเนาะแต่การสลับยางครับบางที่ก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องเอาเซ็นเซอร์ออกนะเซ็นเซอร์ที่ล้อสมมติล้อหน้าขวาสลับไปล้อหลังขวาต้องแกะเซ็นเซอร์มาด้วยเดี๋ยวมันจะงงว่าเอ้ยอันนี้หน้าแล้วมาหลังไม่ใช่มันจะ detect ใหม่นะครับว่าล้อนี้ไปอยู่ตรง position หลังแล้ววิ่งไม่เกินยี่สิบโลผมว่าไม่เกินยี่สิบโลรถจะ detect ใหม่ว่าเอ้ยอันนี้คือหน้าขวาอันนี้คือหลังขวาเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแกะเซ็นเซอร์ออกมานะครับต่อมาครับเรื่องของแผ่นปิดใต้ท้องแผ่นปิดใต้ท้องมากับตัวรถเลยนี่เป็นพลาสติกเนาะหนาแหละแต่อากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อน ใช้ไปนานๆพลาสติกก็จะกรอบแตกได้แต่ที่ผมใช้งานมาจริงๆอันนี้เป็นความปลอดภัยอีกอันนึงอยากแนะนำเนาะก็คือเรื่องของเวลาน้ำท่วมพอแผ่นพลาสติกมันอุ้มน้ำแล้วพอเวลาเราออกตัวเนี่ยมันดึงดึงกระชากกระชากปุ๊บเนี่ยพลาสติกมันจะฉีกครับรูน็อตยังอยู่นะแต่พลาสติกมันฉีกอ่ามันก็ทำให้แผ่นลากห้อยไปกับพื้นบ้างแล้วก็อีกอันนึงก็คือกระแทกผมขับรถแจ้งวัฒนะนี่แหละขับบินไปลงกระแทกลงไปในหลุมนะครับก็แผ่นกระแทกหัวน็อตนี่ขาดไปเลยนะถ้าเกิดเป็นแผ่นพลาสติกวันนั้นก็คงกระจายแตกเต็มกระจาย <laughs> เต็มเต็มถนนแล้วแต่ตอนนั้นเราใช้เป็นแผ่นอลูมิเนียมแล้วไม่จำเป็นนะว่าต้องมาซื้ออลูมิเนียมอะไรกับเราแผ่นอะไรก็ได้ที่เป็นอลูมิเนียมครับแต่ว่าที่เราออกแบบมาฝั่งของเราเนี่ยเราจะมีรูระบายอากาศระบายอากาศให้กับมอเตอร์แต่ข้อดีของมันนี้ได้แบบโบนัสเพิ่มขึ้นมามันก็คือระบายน้ำช่วงเวลาที่เราขับลุยน้ำเนี่ยน้ำก็จะไหลตามรูอากาศแล้วนะครับมันก็ทำให้แผ่นอ่ะมันไม่ต้องล้างกับน้ำไม่ต้องถ่วงกับน้ำมากนะครับเรื่องของการกระแทกก็พิสูจน์ให้ดูแล้วค้อนปอนมาทุบอะไรรอบนั้นก็ชัดเจนแล้วมันแข็งแรงแน่นอนนะฮะอลูมิเนียมแบบ marine grade นะต่อมาครับเรื่องดราม่าประกันรถไอ้รอบแรกเนี่ยไอ้ที่เราเห็นกัน เจ็ดแปดหมื่นแล้วก็ตกใจก็เฮ้ยเดี๋ยวปีสองมันคงถูกลงก็ต่ออายุไปผมได้ราคาประมาณ ห้าหมื่น นะแต่หลังจากนั้นครับก็จะมีตัว สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าๆโผล่ออกมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเดี๋ยวราคามันก็จะอยู่ที่ สามถึงสี่หมื่น ประมาณนี้นะครับด้วยทุนประกันรถด้วยหลายๆอย่างผมว่ามันเข้าใกล้สู่ความ balance แล้วนะคุณจะไปหาประกัน สองหมื่น กับราคารถอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ใช่ใช่อยู่แล้วนะฮะถ้าคนใช้รถยุโรปมาเราก็จะรู้ว่าราคาประกันรถที่ สองถึงสามหมื่น โอเคมันกำลังแบบอยู่ระดับกลางของของตลาดแล้วนะฮะแต่แถมให้อีกนิดนึงครับในเรื่องของประกันรถ บางบริษัทเอ่อก็ลองต้องดูนิดนึง เพราะว่าวันที่เราซื้อใช่ราคามันถูกฮะแต่วันที่เราเคลมถ้าเกิดช่วงนั้นเขามียอดเคลมสูงสำหรับสำหรับเรื่องนี้เนาะเขาก็อาจจะมีการแบบประวิงเวลาในการจ่าย หรือว่าดึงเวลานู่นนี่นั่น ก็ต้องหาบริษัทที่มั่นคงนิดนึง ทุนจดทะเบียนเยอะๆนิดนึง ไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาถูกเขาว่า ถ้าถูกไปอย่างเดียวเนี่ยณวันซื้อใช่ครับมันอนุมัติ มีอู่รองรับใช่ครับ แต่ถึงเวลาที่เราเคลมจริง ๆ แน่นอนฮะมันอาจจะมีประเด็นว่าการประวิงเวลาจ่าย อันนี้ฝากไว้ครับ ต่อมาครับเป็นอันนี้ผมไม่บอกว่าอันนี้แชร์แล้วกันเนาะก็คือผมใช้ตัว iPhone สิบห้า มันจะมีปุ่ม Action Mode เนาะ Action Mode เนี่ยสามารถใช้งานได้ก็คือเราไปสร้าง Automation ของเราเองว่ากดปุ่มนี้แล้วมันจะให้ทำอะไร ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าใช้ผมใช้ควบคู่กับแอป Tesla อันนี้ผมจะใช้เปิดประตู ประตูคือ สอง บานหน้า คนขับกับคนนั่งข้างๆเนาะ เวลาผมเข้ามาใกล้ๆจะรถผมก็กด Action Mode กึ๊บ มันก็จะเปิดประตูฝั่งคนขับ และประตูฝั่งคนนั่งข้างๆ อันนี้ผมจะใช้เวลามาสมมติเรามาสองคนไปไหนกับแฟนอย่างเงี้ย เป็นการเปิดประตูรถให้แฟนนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าดูแลแฟนอีกแบบหนึ่งนะฮะเรากดปึ้งอ่ะประตูเด้งออกให้ แต่ไม่ได้อ้าบานอย่างนี้นะ มันแค่เด้งตึ้งออกมา ลดปัญหาในการที่จะกดเอ้ยดึงงัดงัดงุถ้าคนไม่ได้ใช้มือจับแบบ Tesla บ่อยอะฮะเขาก็จะไม่ชินว่าเอ้ยมันต้องกดงัดยังไงวะแบบช้าช้าเนาะ และมันยังสามารถทำ automation อื่นๆเนาะ เปิดฟัง เปิดทั้ง เปิดฝาชาร์จ อะไรก็ได้ครับ ต้องบอกว่าซอฟต์แวร์พอมันทำมาดีอ่ะ มันทำมารองรับอ่ะ เราจะ custom อะไรมันอีกก็ได้ แต่แบรนด์อื่นอาจจะยังไม่มี เดี๋ยวอนาคตอาจจะมี อาจจะมีแน่ๆนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของการแก้ซอฟต์แวร์เฉยๆเนาะ ก็ต้องบอกว่าโอเคเลยสำหรับเรื่องนี้ผม happy มากนะครับ แล้วก็แฟนก็ happy เพราะว่าเหมือนมีคนเปิดประตูให้ ต่อมาครับเรื่องของ range ครับวิ่งไปต่างจังหวัดเราวิ่งไปกระบี่วิ่งไปเชียงใหม่ขึ้นดงขึ้นดอย ด้วยแรงม้าแรงบิดขนาดนี้ครับ ไม่ต้องพูดแล้วดีกว่าว่ามันขึ้นได้ไหมมันขึ้นได้หมดครับ ติดอยู่เรื่องเดียวครับ พวกเราทำรถเตี้ยกันครับโหลดเตี้ยกันเพราะฉะนั้นคือก็จะเรื่องติดใต้ท้องกันนิดนึง แต่ว่าระบบรักษาความปลอดภัยความแข็งแรงของตรงแบตเนี่ยเขาค่อนข้างดี ส่วนที่มันจะกระแทกและแตกบ่อยจริง ๆ และคนเป็นกันเยอะก็คือเรื่องของกาบข้าง ชานบันไดตรงข้างประตูครับ ตรงกาบข้างด้านล่างเนี่ยก็คือจะแตกเยอะนะ แต่ก็เอาสามารถเคลมที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีรอยมีอะไรก็เคลมกับประกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนครับ Panoramic Glass Roof ครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องหาฟิล์มอะไรที่มันจะกรองกรองความร้อนได้นะฮะณตอนนี้บ้านเรา สี่สิบ กว่าองศา ไม่มีฟิล์มไหนที่กรองได้แน่นอนครับ ถึงจะเป็นตัวใหม่ Highland ที่บอกว่ามีเคลือบนู่นนี่นั่นมาแล้ว ผมไปลองของเพื่อนมาแล้วก็ร้อนอยู่ดีครับ ยังไงก็ต้องมีฝ้านะครับ ฝ้าปิดเพดานข้างบน ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ใช้หลาย ๆ คนเนาะไปเอาตัว reflect เนาะแผ่น reflect มาแบบรองแบบหลาย ๆ ชั้นเนาะเพื่อกันความร้อนก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีนะ สั่งใน Shopee มาตัดเองก็บอกว่าโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีฟิล์มแบรนด์ไหนแก้ไขได้นะครับถึงจะปิดติดเยอะแค่ไหนอะไม่มีทางแน่นอนนะฮะต่อมาครับเรื่องของ Car Wash Mode ครับ Car Wash Mode เนี่ยบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าอ๋อรถมันมี Car Wash Mode ด้วยเหรอ ถ้าเรากดเปิดมันอยู่หน้าของ Service เนาะเข้าไปที่ Service แล้วก็ Car Wash Mode ต้องบอกงี้ครับ แนะนำให้ผู้ที่เปิดร้านล้างรถ car care เนี่ยทราบเลยว่าถ้าเป็นรถ Tesla ขอขอรบกวนนะครับ เปิด Car Wash Mode ก่อนล้าง หรือว่าถ้าเปิด User ดูอยู่ก็ User กดเองก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะ เพื่ออะไรเพราะว่าตัวที่ชาร์จเนาะฝาชาร์จของ Tesla พอเวลาเขาขัดอะครับพอเขาถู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 ไปโดนปุ๊บเซนเซอร์มัน detect ปุ๊บฝาเปิด ตัวคนร้ายอาจจะไม่รู้ว่ากดปักปิดเข้าไปครับหักครับ <laughs> ถ้าไม่หักก็มีเฟืองรูดบ้าง ก็คือฝามันจะไม่เข้าล็อกครับ มันจะห้อยๆต่องแต่งต่องแต่งนะฮะ ก็มันเสี่ยงต่อการเสียหายอะเนาะ ที่ปัดน้ำฝน <laughs> ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นประเด็นเหมือนกันตรงที่ว่ามันชอบกระโดดเนาะ ปัดแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแทะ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 ขึ้นลงขึ้นลง ปัดไม่สะอาดบ้าง ก็ต้องบอกว่ามีวิธีการแก้คือหนึ่งเข้าศูนย์นะครับเขาก็จะเปลี่ยนใบใหม่ให้ หรือถ้าเกิดอยากได้ของดีของพรีเมียมไปเลย ก็อย่างของผมผมใช้ทาโป้อ่าต้องบอกว่ามีประเด็น <laughs> ช่วงแรกๆนิดนึงนะครับ คือที่ปัดน้ำฝนน่ะดี ใบปัดของทาโป้เนี่ยดี แต่ระบบการสั่งซื้องงๆครับสั่งไซส์นี้ไปได้ไซส์นู้นมา คืองงไปหมดนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เท่าที่ล่าสุดเพื่อนผมสั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคแล้วนะได้ตรงรุ่นแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งของที่ปัดน้ำฝนทาโป้ข้อดีของเขาเนาะพอปัดแล้วเขาจะเคลือบกระจก พอเคลือบเสร็จปุ๊บเนี่ยที่ผมลองตอนหน้าฝนเดี๋ยว insert ให้ดูเนาะก็น้ำฝนมันจะวิ่งไหลไปเลยอ่ะมันก็เหมือนเป็นการเคลือบกระจกไปในตัวนะครับราคาอาจจะแรงนิดนึงแต่ถ้าไปเทียบกับที่ปัดน้ำฝน Tesla พอกันนะพอกันประมาณนี้ครับที่ปัดน้ำฝนต่อมาเป็นเรื่องของ wall charge ครับ wall charge อ่าก็จะมีหลายท่านที่เอ้ยมันชาร์จติดชาร์จเดี๋ยวเดี๋ยวดับเดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวดับเดี๋ยวชาร์จจะมี notification แจ้งเตือนบนมือถือเรา จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวรถ มันเป็นปัญหาที่ระบบไฟบ้านเราครับอ่าบ้านอย่างบ้านผมเก่าแล้วเนาะระบบไฟก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งเฟสแล้วก็พอไฟมันมีการสตริปกันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบตัดเพื่อเพื่อ protect ตัวรถที่วิธีแก้ของผมตอนนั้นคือ หนึ่ง คืออัปเดตซอฟต์แวร์ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัว wall charge เนี่ยเราต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยนะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วพออัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จจะมีตัว disable ตัวหนึ่งนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะพอ disable ตัวนี้เสร็จก็จะชาร์จ flow ปกติ บางคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะทำให้ไฟช็อตจริงๆ มันตัวมีมีเบรกเกอร์คอยควบคุมอยู่ทีนะ ถ้ามันช็อตเบรกเกอร์มันตัดอยู่แล้วนะครับแต่การที่ enable ตัวนี้ไว้อะครับมันอาจจะทำให้รถเราในแหละแบตเสื่อมหรือไฟช็อตมากกว่า ในมุมมองผมนะ เนื่องจากไฟมันกระชากขึ้นลงขึ้นลง ผมมีกราฟดูไฟเนาะพอเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะผมดูแล้วว่าน่าจะอันตรายมากกว่าพวงมาลัยยกบอกเลยว่าถ้าอยากเท่ ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดความสะดวกสบายไม่มีฮะต่อให้คุณจะใช้ชินยังไงก็ตามนะฮะใช้ชินแล้วมันก็ไม่ได้สบายขึ้นนะครับวันไหนที่ผมกลับไปขับรถที่เป็นพวงมาลัยกลมผมรู้สึกมันง่ายกว่าสบายกว่านะครับมันถูกมือกว่านะงั้นเถอะแต่ถ้าเกิดอยากเท่ใช้ได้ครับแม้กระทั่งผมเอาไปลงในสนามใช่แต่ในสนามมันไม่ได้ใช้วงเลี้ยวเยอะขนาดนั้นครับมันเลี้ยวแค่นี้เอง เออมันไม่ได้เลี้ยวเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นคือเวลายูเทิร์นเวลาแบบจะถอยรถเข้าซองเนี้ยมันต้องสาวอ่ะมันต้องหมุนนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจับถนัดแล้วอาจจะบอกเอ้ยก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาเลยแต่ยังไงก็ตามส่วนตัวผมผมว่าพวงมาลัยกลมง่ายกว่าฮะมันจับง่ายจับตรงไหนก็เจอฮะมันไม่วืดต่อมาครับก็เป็นเรื่องของการรับรถเวลาเราเอารถเข้าไป service เนี่ยแต่ละศูนย์แต่ละเจ้าเนี่ยบางทีถ้าสมัยก่อนเราไปศูนย์เนาะเขาก็บอกเฮ้ยรับรถเกินห้าโมงเย็นไม่ได้นะถ้ามาเกินห้าโมงต้องรับพรุ่งนี้เลยหรือเขาอาจจะไปฝากกุญแจไว้กับยามหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ระบบของ Tesla มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวพนักงานของ Tesla ครับเขาจะเอาการ์ดเข้าไปไว้ในรถให้ แล้วก็โทรบอกเราว่าลูกค้าครับปิดรถได้เลยล็อกรถเราก็ล็อกผ่านมือถือเราเพราะเรามาเอารถเราอาจจะมาสักห้าทุ่มเที่ยงคืนสมมติซึ่งศูนย์ Tesla เขามียามอยู่แล้วถูกไหมฮะเราก็แค่เดินบอกว่ามารับรถครับมาเอารถครับซึ่งการจะเปิดรถได้มันก็เป็นมือถือของเราเองถูกไหมแล้วกดปลดล็อกขับออกได้เลยมันก็สะดวกสบายกับการรับรถครับว่าเผื่อบางทีเราไม่ว่างติดธุระนู่นนี่นั่นเราสามารถไปเอากี่โมงก็ได้เรื่องการลงสนามครับ Track Mode ครับเอาไปลงมาแล้วหลายรอบมากนะฮะแล้วก็ทำการแก้ไขกันทั้งเรื่องความร้อนเรื่องเบรกเรื่องอะไรตอนนี้ทุกอย่างเราแก้ได้จบครบหมดแล้วนะฮะอีกนิดนึงครับแถมให้ในเรื่องของการลงสนามครับพอหลังๆเราเริ่มมีรถไฟฟ้าแบรนด์อื่นน่ะเข้ามาลงสนามมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับหลังจากลงสนามต้องบอกว่าช่วงล่างของ Tesla เนี่ยไม่ได้อวยนะเนี่ยคือจะบอกว่าเราก็ใช้ลูกหมากบางตัวใช้ของเดิมของมันนะครับมันก็ยังปกติดีอยู่แต่บางรุ่นก็ช่วงล่างก็ถึงกับขิดไปเลยนะครับแตกหักก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเดิมของ Tesla ด้วยวัสดุของเขาอันนี้ยืนยันเลยว่าใช้ของดีฮะเพราะเนื่องจากเราลงสนามอ่ะมันเป็นการเค้นทั้งความร้อนทั้งแรงบิดมหาศาลนะฮะแต่แต่ว่ามันยังอยู่ได้ยังทนได้นะครับในทุกวันนี้
ก็กรณีเราเกิดอุบัติเหตุระหว่างขับ หรือว่ามีรถมาปาดหน้าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบนท้องถนนนะครับ กดที่ตรงนี้แล้วกดที่ตรง recording นี้ มันจะทำการเซฟวิดีโอนะครับ ไปที่โฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งไม่อัดทับนะครับ กรณีของผมก็จะมีในเคสที่ขับอยู่แล้วมีคันข้างๆนะครับ ขับเหยียบไม้มาดีดใส่ประตูรถบุบเลยนะฮะ ในการเคลมประกันก็จะต้องใช้หลักฐานตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะเสียค่า excess นะครับ
ในส่วนของที่ชาร์จตอนนี้ Tesla Supercharge ก็เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ก็คิดว่าในปี สองห้าหกเจ็ด เนี้ยน่าจะครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่ได้บอกว่ามีทุกจังหวัดนะ สามารถวิ่งไปทั่วประเทศได้แบบไม่ต้องไปนั่งรอที่ชาร์จปั๊มหรือตามอะไรต่างๆเนาะจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นเขา มันสร้างความสะดวกสบายให้เราแล้วก็ไม่เครียดในการเดินทางเนาะมาคุยกันเรื่องสุดท้ายครับ เปรียบเทียบสเปคระหว่าง Tesla Model สาม Performance ตัวนี้เรียกว่า Legacy คือตัวรุ่นเก่าใช้คำว่ารุ่นเก่าได้เต็มปากแล้ว เพราะ Tesla Model สาม Performance Highland ออกมาแล้วนะครับ คลิปที่รีวิวผมแนะนำไปดูพี่ต้อมไอมดเลยฮะทำไปขับถึงอเมริกา คิดดูดิ โอ้มีคนไปรีวิวให้ขนาดนั้นไปดูช่องนั้นเลยฮะ ผมเชื้อเชิญไปดู แต่ในมุมในมุมของผมอย่างนี้ละกัน ผมจะขอ คอมแพร์ ครับ สิ่งที่ตัว Highland ไม่มีแน่ ๆ เลยก็คือตัว อัลตราโซนิกครับเขาตัดอัลตราโซนิกออกทั้งหมดนะครับ และใช้เป็นตัวกล้องข้างหน้าข้างบนตรงกระจกเนาะแต่เขาจะไม่มีกล้องตรงด้านหน้านี้นึกออกไหมฮะพอไม่มีกล้องตรงด้านหน้ารถมันก็เกิดประเด็นครับไอ้วัตถุอะไรต่างๆที่มันอยู่ต่ำเตี้ยเลียดินอย่างเงี้ยแล้วกล้องข้างบนมันไม่สามารถ detect ได้อะมันก็จะมองไม่เห็น แต่ถ้ามันเป็นตัวอัลตราโซนิกใช่มันยิงสัญญาณมันเจอแล้ววัตถุเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนกว่า มุมมองผมผมเลยคิดว่าตัวอัลตราโซนิกยังคงจำเป็นอยู่ เวลาเรามืดๆหรือฝนตก เวลาทัศนวิสัยมันไม่ชัดจริงๆอ่ะกล้องเขาอาจจะดีจริง แต่มันอยู่สูงไงฮะถ้าคุณใส่กล้องตรงนี้มาด้วยเนี่ยโอเคมันอาจจะพอเห็นข้างล่างด้วยแต่ Tesla ไม่มีกล้องด้านหน้าโน่โมเดลสามนะเพราะ Cybertruck มีอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ยต่ำเตี้ยเลยดินอย่างเงี้ยแล้วกล้องข้างบนมองไม่เห็นเนี่ยจบเลยไม่สามารถ detect ได้นะครับต่อให้อนาคตซอฟต์แวร์จะพัฒนาไปแค่ไหน ฮาร์ดแวร์ตัวนี้มันถูกตัดออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมยังรู้สึกภาคภูมิใจ อันนี้ผมพูดปลอบใจตัวเองอะว่าเออรถกูยังดีอยู่นะ ต่อมาครับ ได้ไปลองนั่งแล้วครับ กับตัวเบาะรุ่นใหม่ของ Performance ตัว Highland เนาะโอ้โห นี่มีปีกรับตัวทั้งเอว ทั้งตรงขา ผมมั่นใจเลยว่าการขับเนี่ยจะรู้สึกมันขึ้นเยอะเพราะตัวเราไม่ไหลแล้วฮะ ตอนเราเอารุ่นนี้ไปลงในสนามกันเลยโอ้โหเหมือนยืนขับรถเพราะอีกขาอีกข้างนึงอะเรายันจิกพื้นด้วยเลย แล้วก็จะต้องเอียงเออเออเหมือนยืนขับอะฮะเหมือนเอาขานี้ยืนไว้อะมันรู้สึกปลอดภัยรู้สึก safe รู้สึกมั่นใจในการขับมากกว่าครับ อยากได้มากเลยแต่เท่าที่สืบมาโมเดลเก่า Tesla ไม่ขายให้ อยากได้ต้องไปซื้อ Highland เท่านั้น แต่ยังภาวนาอยู่ว่าพี่จีนจะผลิตออกมาให้ แล้วเราจะได้สั่งแต่เบาะมาเปลี่ยนของตัวเราได้ ประมาณนี้ครับโช้คอัพสำหรับตัวโมเดลสาม Performance ตัว Highland ตัวใหม่ สามารถ Adaptive ได้ด้วยสามารถปรับที่หน้าจอเลยว่าเราต้องการขับช่วงล่างแบบสปอร์ตหรือขับแบบ standard ยังไม่ได้ลองจริงนะวันนี้ยังไม่มีรถให้ test drive นะครับ แต่ข้อเสียของสำหรับพวกที่จะแต่งรถอย่างพวกเรา เราจะต้องไปเปลี่ยนเป็น strut เปลี่ยนอะไรอยู่แล้ว อาจจะต้องมีตัวหลอกเซ็นเซอร์เพื่อฉันใส่โช้คตัวอื่นมานะ และเรื่องสุดท้ายครับสำหรับเจ้าโมเดลสาม Highland นะครับที่เป็น Performance ตัวใหม่นะฮะแอบแบบเซ็งๆนิดนึงนะครับ ว่ามอเตอร์หลังเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ใหม่ที่แรง torque ดีกว่าเดิมอะไรดีกว่าเดิมใช่ครับ แต่ถูก limit ด้วยแบตเตอรี่ครับ รถที่ผลิตฝั่งจีนเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ดู ตึงอ่ะขึ้นข้อมูลให้ดูว่าฝั่งฟรีมอนต์กับฝั่งจีนแรงม้าได้ไม่เท่ากันครับ top speed ของเขาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง ก็เลยรู้สึกว่าแหมแถมอีกสักหน่อยได้ไหม สัก สองร้อยเจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมาให้มันรู้สึกว่ามันมากกว่า และแน่นอนครับว่าแรงม้าที่เคลมมาในในหน้าเว็บหรือในกระดาษที่เขาให้มาเนี่ยมันจะไม่ใช่แรงม้าจริง พอเราเอาไปปั่นที่ dyno เดี๋ยวจะรู้ว่าว่าแรงม้าที่ลงล้อลงพื้นจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้อากาศตอนนี้ร้อนมากๆนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Randomtrips ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวดูที่คอมเมนต์ด้วยมีดีลดีๆแปะไว้ให้อยู่นะครับเผื่อใครสนใจแอบบอกอันเนี้ยเป็นดีลดีจริงๆนะครับไปแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ